ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาทเคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเล่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปอ่านดาวเล่าดวง เราจะมาพูดถึงดาวมาตรฐาน สิบ ดวงที่จะส่งผลกับดวงชะตาของมนุษย์เราทุกๆคนค่ะ ซึ่งตำแหน่งของดาวมาตรฐานแต่ละตำแหน่งก็จะส่งผลถึงทิศทางความเป็นไปของดวงชะตา ดวงดาวบ่งบอกเส้นทางชีวิตลิขิตจากฟ้า ถึงแม้จะเกิดวันเดียวกัน เดือนเดียวกัน ปีพศเดียวกัน ปีนักษัตรเดียวกัน แต่ดวงชะตาของบุคคลเหล่านั้นย่อมมีความแตกต่าง ใครที่สามารถล่วงรู้ชะตากรรมของชีวิตตัวเรา รู้เส้นทางของการดำเนินชีวิต เราก็สามารถที่ดำเนินชีวิตตามดวงดาวที่กำหนดมา ดาวอะไรเด่น ดาวอะไรดี ดาวอะไรให้คุณ ดาวอะไรให้โทษ ถ้าเราสามารถล่วงรู้สิ่งเหล่านี้ได้ และใช้ชีวิตสอดคล้องกับดวงชะตา ที่มีดาวเด่น ดาวที่เกื้อหนุนเรา แล้วก็หลีกเลี่ยงในดาวที่จะให้โทษ เราก็จะมีโอกาสที่จะร่ำรวยเป็นเศรษฐี เพราะถือว่าดวงชะตาของมนุษย์เราทุกๆคนถูกลิขิตมาแล้วแต่จะมีใครสักกี่คนที่จะล่วงรู้สิ่งเหล่านี้ได้ การหาตำแหน่งของตัวราศีหรือลัคนาหรือดาวในพื้นชะตาดวงเกิด สามารถที่จะใช้โปรแกรมสำเร็จรูปในการผูกดวงชะตา หรือท่านใดมีนักโหราศาสตร์นักพยากรณ์ที่เป็นคนชี้แนะแนวทาง ก็สามารถที่จะให้กลุ่มคนเหล่านี้ เขาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวข้องกับดวงชะตาของตัวท่านได้ ในคลิปนี้จะเป็นคลิปของดวงมหาจักรค่ะ ดวงนี้ก็มีความสำคัญกับดวงชะตาของมนุษย์เราทุกๆคน มีนิยามความหมายซึ่งท่านอาจารย์บรรเทาจันทสรได้ให้ความหมายของมหาจักรดังนี้ มหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง ช่างผาดโผนยิ่งนักน่ายำเกรง ยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจ มหาจักรจึงแปลว่าความดีเด่น ความโลดโผน ส่งผลให้คุณแก่เจ้าชะตาในด้านใด ก็แล้วแต่ว่าดาวดวงนั้นอยู่ในตำแหน่งในเรือนภพใด และความหมายของดาวที่ให้ตำแหน่งของมหาจักรนั้นก็ย่อมมีความแตกต่างกัน อาทิตย์เป็นมหาจักรในราศีกรกฎจะส่งผลให้ดวงชะตาของท่านนั้นจะเป็นคนเจ้าอารมณ์ ชอบเปลี่ยนแปลงขึ้นขึ้นลงลง รักบ้านรักครอบครัว จะเป็นคนที่ไว้ตัว มักจะเคลื่อนไหวง่ายไปตามสิ่งแวดล้อม ชอบหวงแหนของ มีความจำดี มีความเห็นอกเห็นใจขี้สงสาร มีความเมตตากรุณา ไม่ชอบการดูถูกเหยียดหยาม มักจะเป็นคนใจน้อย เป็นที่รักของประชาชน รักเกียรติและศักดิ์ศรี เป็นคนซื่อสัตย์ จันทร์เป็นมหาจักรในราศีเมษจะส่งผลให้ดวงชะตาท่านนั้นจะโดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นจันทร์ในดวงชะตาของหญิง หรือจันทร์ในดวงชะตาของชาย เจ้าชะตามีฐานะสูงเด่น มียศ มีสกุล ผิวพรรณดี เป็นที่น่าคบค้าสมาคมด้วย คนทั่วไปมักจะให้การยกย่องนับถือ สรรเสริญ เป็นคนสุภาพเรียบร้อย สติปัญญาดี ความรู้สูง มีความเฉลียวฉลาดทันคน เชื่อในความคิดของตนเป็นใหญ่ โกรธง่ายหายเร็ว อารมณ์เปลี่ยนแปลงง่าย ฐานะดี มีวาสนาสูง อังคารเป็นมหาจักรในราศีกัน จะส่งผลให้ดวงชะตาท่านนั้น จะมีสติปัญญาแคล่วคล่องว่องไว มีไหวพริบปฏิภาณดี ให้ผลดีในการค้าขาย ชอบการบริการ ชอบขันอาสา ชอบจัดการงานต่างๆ แต่ก็มักจะเดือดร้อนจากบริวาร ต้องเหนื่อยอยู่คนเดียว มักจะขัดใจหรือไม่ลงรอยกับคนใกล้ชิด บริวารลูกหลานมักจะสร้างความเดือดร้อนให้กับเจ้าชะตา มักจะใช้จ่ายเงินทองเกินกำลัง พุธเป็นมหาจักรในราศีสิงห์จะส่งผลให้ดวงชะตาท่านนั้น จะเป็นคนที่มีใจคอกว้างขวาง มีความเมตตากรุณาปราณี จะเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็ง เป็นคนมั่นคง เชื่อมั่นในตนเอง ชอบบงการหรือชอบบังคับบัญชา ชอบการเป็นหัวหน้า มีสมองอย่างรู้จิตใจของผู้อื่นด้วย มีสมองดีในการบริหาร มีสติปัญญาไหวพริบปฏิภาณดี ชอบดนตรี ชอบงานศิลปะต่างๆ คิดอะไรแล้วก็ไม่อยากจะเลิก ไม่อยากจะหยุด จะเป็นคนที่รักษาคำพูด พูดจริงทำจริง จะเป็นคนที่มีเสน่ห์เพราะคำพูด เป็นที่รักและเชื่อถือแก่ผู้ใหญ่และคนทั่วไป คิดดี ทำดี พูดดี แก้ไขปัญหาโดยสติปัญญาอันรอบคอบ พฤหัสเป็นมหาจักรในราศีพิจิก จะส่งผลให้ดวงชะตาท่านนั้น จะมีท่าทีสง่างาม มีนิสัยจะติดสำรวย วางท่าหรูหรา เป็นคนเคร่งขรึม เข้มงวดเจ้าระเบียบ มีท่าทางภูมิฐาน เป็นคนอ่อนน้อม ได้รับความช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามเสมอ หรือมักจะมีโชคจากเพศตรงข้าม จะเป็นผู้ที่รักประเพณีมีระเบียบวินัย ยอมจำนนต่อเหตุผลของผู้อื่น มีอุดมคติสูง จะเป็นผู้ที่มีความกระตือรือร้นดิ้นรนขนขวาย จะทำอะไรก็มักที่จะมีพิธีรีตองมากมาย มักจะมีฐานะดี มีคุณธรรมสูง ศุกร์เป็นมหาจักรในราศีธนู จะส่งผลให้ดวงชะตาท่านนั้นจะมีบุญวาสนาสูง จะได้ดีเพราะผู้ใหญ่ เมื่อมีความรักใหม่เกิดขึ้น เนื่องจากคู่ครองถึงแก่กรรม หรือมีอายุน้อยกว่าคู่ครอง ก็มักจะพบรักระหว่างการเดินทาง หลังแต่งงานแล้วจะทำให้มีฐานะดีขึ้น ร่ำรวยขึ้น มีทรัพย์สินเงินทองมากขึ้น เพราะจะได้คู่ครองที่ร่ำรวย มีฐานะดีมาก หรือแต่งงานแล้วช่วยกันสร้างฐานะให้ดีขึ้น คู่ครองร่ำรวยมักจะมีชื่อเสียงในด้านงานศิลปะ เป็นศิลปินระดับชาติ ได้ครอบครองทรัพย์สมบัติมาก เสาร์เป็นมหาจักรในราศีพฤษภ จะส่งผลให้ดวงชะตาท่านนั้น มักจะมีหัวคิดหัวการค้า ช่างคิด รอบคอบ จะเป็นคนที่มีความชื่นชอบงานเลือกสวนไร่นา งานต้นไม้ หรือทำเกี่ยวข้องกับป่าไม้ หรือทำฟาร์มปศุสัตว์ มักจะเป็นคนที่มีความประหยัดมัธยัสถ์ เก็บหอมรอมริบ การสะสมการรวบรวมจะทำให้ดวงชะตาของท่านนั้นจะได้ดีภายหลัง เจ้าชะตาท่านใดที่มีดาวเสาร์อยู่ในราศีพฤษภ เหมาะที่จะทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์หรืองานเพาะปลูก จะมีความอดทนดี จะได้ดีในภายหลัง จะสบายเมื่อแก่ จะมีฐานะมั่นคง มีทรัพย์สินที่ดินมาก ราหูเป็นมหาจักรในราศีมังกร จะส่งผลให้ดวงชะตาท่านนั้น จะอยู่ในสังคมของผู้ประกอบอาชีพการงาน ชอบทำงานหลากหลายอย่าง มีหลายอาชีพ มักจะอุทิศตนให้กับงานสังคม จะติดต่อสื่อสารกับคนหลายประเภท หลายอาชีพ จะเป็นคนมักใหญ่ใฝ่สูง มีความทะเยอทะยาน แต่ก็มีความสามารถหลากหลายอย่าง เพราะเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด จึงทำให้มีศัตรูคู่แข่งมาก ชอบทำตัวให้เด่นกว่าผู้อื่น รับภาระของผู้อื่นเป็นของตน มักจะเหน็ดเหนื่อยเพราะคนอื่น ชอบการเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำ มีชื่อเสียงเพราะสังคม จะโดดเด่นในวงสังคม นี่ก็คือนิยามความหมายของตำแหน่งดวงมหาจักรสำหรับดวงชะตาของท่านใดที่มีดาวอยู่ในตำแหน่งของดวงมหาจักร เรียกว่าดวงชะตาของตัวท่านจะสูงส่งกว่าบุคคลทั่วไป แต่กว่าจะได้ความสำเร็จหรือสิ่งที่ได้มาก็ต้องฟันฝ่าอุปสรรคสิ่งต่างๆ นอกจากนี้ก็ยังมีตำแหน่งของดวงจุลจักรซึ่งจะให้นิยามความหมายตรงข้ามกับดวงมหาจักร ซึ่งกลุ่มดาวเหล่านี้จะอ้างอิงตามพื้นชะตาดวงเดิมค่ะสำหรับดวงชะตาของท่านใดที่ผ่านการผูกดวงชะตาโดยใช้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดรวมถึงจังหวัดที่เกิดสามารถที่จะใช้โปรแกรมสำเร็จรูปในการผูกดวงชะตาหาตำแหน่งของตัวดวงดาวถ้ามีดาวอยู่ในตำแหน่งของดาวมาตรฐานสิบดวงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะมีความโดดเด่นกว่าดวงของบุคคลทั่วๆไปค่ะหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่มีความสนใจในศาสตร์วิชาโหราศาสตร์นี้ในการอ่านตำแหน่งของตัวดวงดาวที่มีบทบาทความสำคัญในคำพยากรณ์ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปอ่านดาวเล่าดวงที่เราจะคัดสรรเนื้อหาหรือเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวข้องกับวิชาโหราศาสตร์มาแบ่งปันความรู้ให้กับผู้ที่มีความสนใจนะคะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ